สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กบว่ากบจะทำ อ่ากระดูกแกะนะคะเพื่อนๆ กบจะหมักแล้วย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบไปทำการหั่นแล้วทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อนๆคะกบจะหมักเนื้ออ่าที่กบจะย่างเนี่ยค่ะ กบจะใส่อันเนี้ยดับกลิ่นกบไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำหรือเปล่าแต่กบจะลองใส่ ปกติกบจะไม่ค่อยได้ทำอ่าเนื้อนี้สักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ครั้งก่อนกบทำไปเขาคือกลิ่นเขามีกลิ่นในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เนื้อเนี่ย กบก็เลยไม่ค่อยชอบตอนนั้น เพราะว่ากบหมักธรรมดา แต่ตอนนี้กบรู้ว่าเขามีกลิ่นแบบไหน กบก็เลย เลือกที่จะใส่อันนี้เยอะๆ ไม่รู้นะแล้วแต่คนรู้สึกแต่กบรู้สึกว่าเขามีกลิ่นเขามีกลิ่นเป็นเขามีกลิ่นในตัวของเขาอะเพื่อนๆ กบก็จะใส่กระเทียมผงกระเทียมนะคะ ลงไป แล้วก็พริกไทยดำใส่ไปเลยอะไรอะไรที่เราที่เรารู้สึกว่าดับกลิ่นได้ก็ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้สำหรับกบนะ กบไม่รู้เพื่อนคนไหนทำไหม ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง อันนี้ไทยกบจะใส่ผงชูรสไทยนะคะ ไทยสไตล์ แล้วกบก็จะใส่ แล้วก็ใส่หอยไทยสไตล์นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบ แล้วกบก็จะไปย่าง เอากบก็จะหมักเอาไว้อย่างแบบนี้ก่อน ถุงมือสามีกบซื้อมาไซส์ใหญ่ มันไม่มีไซส์ธรรมดา กบก็จะจับข้างหนึ่งแล้วกบก็จะหมักเขาไว้ กินกับหน่อไม้ฝรั่งกบไม่ได้เอาหนังย่าง ย่างหมักเอาไว้แล้วก็ย่างกินกับหน่อไม้ฝรั่งนะที่เรา
Why it's upside down?
คืออะไร
Wait.
ที่เราว่าพอไหมนี่ใส่น้ำมันหอยไหม
I'm okay with the smell.
เอาอีกไหมเอาสเมลอีกเยอะไหม
I'm okay. อย่างนี้ I'm okay อยู่
อ๋อ สามีกบเขากินได้ทุกอย่าง แต่กบเป็นคนเรื่องมากเรื่องพวกนี้ โอเค กบก็จะไปหมักเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วกบก็จะ มาอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาอบแล้วก็ กินกับหน่อไม้ฝรั่งนะเพื่อนๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เรามา ย่างกันนะคะ นี่ที่กบหมักออกมาจากตู้เย็นเนาะ แล้วกบก็จะเอาไปย่างนะคะเพื่อนๆ กบจะย่างไปไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆย่างเนาะ แล้วค่อยมาดูกันบ่อยๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามาแอบดูกัน ยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆ กบก็จะย่างไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังไม่ทำกลับ กับ มันเยอะมาก แล้วกบได้หน่อไม้ฝรั่งมาสองมัดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ อันนี้ต้นนี้อ้วนหน่อยอ่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยอ้วน กบก็จะไปย่างในเตานะคะเพื่อนๆ หลังจากที่กบย่างเนื้อเสร็จนะคะ กบไปทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เนื้อของกบก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวกบจะเอาหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วเอาหน่อไม้ฝรั่งไปย่างนะคะเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูกันค่ะว่ากบจะกินกับอะไร น่ากินไหมอ่ะ แล้วกบก็จะเอาหน่อไม้ฝรั่ง ลงไปย่างด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม้ฝรั่งแล้วกบจะเอาหน่อไม้ฝรั่ง ไปย่างใน อันนี้เลย จะได้แบบว่า น้ำมันที่เขาหยดลงมานะคะเพื่อนๆเคลือบ แล้วกบก็จะเอาเข้าตู้อบ เข้าเตาอบค่ะ ขอโทษค่ะเพื่อนๆ กบใช้มือข้างเดียวในการถ่ายเนาะ ก็จะดูยุ่งๆหน่อย เข้าไปย่างในเตาอบนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไงบ้างคะ กบจะให้เพื่อนๆชม เนื้อแกะของเรานะคะ มองเห็นไหมเพื่อนๆ เนื้อแกะที่กบย่าง กบจะเอามากินกับส้มตำเพื่อนๆ เดี๋ยวกบจะไปตำส้มตำก่อนนะ เพื่อนๆกบจะย่างอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ กบมีนี่ กบมีนี่เพื่อนๆ หนวดปลาหมึก กบจะเอาไปย่างด้วย วันนี้มันหยุดนะคะ โอ้ยไม่ใช่วันนี้มันหยุด พรุ่งนี้มันหยุดสามีก็เลย ก็เลยกินยาวๆได้
Can we talk? Can we just talk?
อะไร อย่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเมียเมียโง่ เมียฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดแต่ภาษาอังกฤษให้เมียนี่แน่ <laughs> คนคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้
มันมีเพลงฝรั่งไง Can we just talk?
ว่า Can you just talk talk อะไร
อื มจีบผู้หญิงมั้ง Can we just talk?
Can we
Just talk.
Can we just talk โอเคกบก็จะย่างเขาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค ที่รักพอละ
นะคะเพื่อนๆใส่ผงชูรสลงไปเลยมาตำส้มตำกินกัน ข้างๆบ้าน เขาคงจะไม่ว่าเราทำอะไรนะ ตอนนี้ตำสองทุ่ม วันอาทิตย์ แล้วก็ใส่ ใส่มะเขือเทศ เตาของเราก็จะได้ยินเสียงจุดจ๊ดจุดจ๊ดปลาหมึก ปลาหมึกกับอ่า ปลาหมึกภาษาอังกฤษว่าอะไร squid
Squid, squid,
squid
squid.
มะนาว เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดแต่กินไม่ได้เผ็ดเผ็ดมากผมก็กินไม่ได้ เพราะว่าท้องไม่ค่อยดีแต่ก็กินแอลกอฮอล์ได้น่าเกลียดเนาะ ไม่เป็นไร ใส่น้ำมะขาม โอ้แม่จ๋าลูกล่วง <laughs> มือลื่นบีบมะนาวนั่นแหละผมก็ใส่ปู ลง ไปเลย น้ำปลาร้า หมดแล้ว เปิดขวดไหม ปีนี้ไม่ได้กลับไทยแน่ใจว่าจะไม่พาหนูกลับ ขอให้โรคขอให้ไม่มีโรคนะไม่งั้นปลาร้าจะหมดกินแล้วนะคะ คุณโควิด แป๊บนึง โอเคกบจะชิม ให้อาชิมดีกว่า เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยไหมพอดียัง
นิดหน่อยเฉย
นิดหน่อยเปรี้ยวนิดหน่อยเฉย เอาเลย หวานเผ็ด มันจะกินได้ไหม น้ำตาลใส่ไหม โอ้ please ห้าเม็ด แทนที่สามีจะบ่นกลายเป็นกบบ่นนะคะใส่น้ำตาลลงไป ต่อไปเรากินแค่สี่เม็ดพอนะที่รัก ใส่มะละกอลงไป วันนั้นหนูตำกี่เม็ดน่ะ สี่เม็ดเผ็ดมากไหมที่รัก เผ็ดมากเลยใช่ไหมพูดตรงๆ
อืมไม่เผ็ดหรอก น่ารัก It's all you.
โอ้ก็ไม่กินเยอะไงฮะที่รักกิน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวกบตำก่อน
โอ้ยปลาหมึกของกบทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นที่เรา มันทะลอกอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
Okay. เราคุยกันแล้วไง Can we just talk?
มันทะลอกไม่ใช่ต้องทอกหรอก เขาไม่คุยอะไรกับที่รักหรอกแต่เขามาคุยอะไรกับหนูเนี่ยว่าทำไมมัน มันมันปลาหมึกมันทะลอกทะลอก เนี่ยเขาถลอกแบบเนี้ยคืออะไร เพราะอะไรที่รัก
น้ำมั้ง
เออเย็บน่าจะเป็นน้ำมันนี่ไงน้ำมันจากไอ้ที่รักระวังน่าจะเป็นน้ำมันจากอ่าอันนั้นแหละโอเคไป เพื่อนๆกบจะเอาหน่อไม้ฝรั่ง ที่สุกแล้วมาใส่จานนะคะ ในจานกบก็จะมี เนื้อแกะ แล้วก็ปลาหมึก หน่อไม้ฝรั่งย่าง โอเค เราก็มาดูมุมดีไหม กบก็จะเทส้มตำใส่ลงไปในครกเอ้ย ขอโทษค่ะส้มตำใส่ลงไปในจานนี้ อุ้ยน่ากินไหมคะเพื่อนๆกบอยากให้เพื่อนๆมาร่วม enjoy กับพวกเรา แล้วกบก็จะมี <laughs> ขนมจีน อู้น่ากินน่ะ โอเคที่ละ มาหนูจะพูด อู้อันนี้เนื้อแกะนะคะ ที่กบหมักเอาไว้นะคะ ย่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้หนวดปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่ง ส้มตำ ขนมจีน มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มา วันนี้มาจัดเต็มกับพวกเราสองคนนะคะเพื่อนๆ มากินส้มตำตอนนี้กี่ทุ่มแล้วที่รักสองทุ่มกว่า <laughs> มื้อเย็นสองทุ่มกว่านะคะเพื่อนๆ
สองชั่วโมงบอกยังชั่วโมงสองชั่วโมงเดียวชั่วโมงนึง
แปลว่าหนึ่งทุ่ม โอเคค่ะเพื่อนๆ กบขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แชร์คงไม่มีใครแชร์ออกไป <laughs> ไม่เป็นไร เพราะ กบกลืนน้ำลายไปด้วยคุยไปด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆ กบขอบคุณมากๆนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เพื่อนๆได้มอบให้กบมาทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆ กบขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณจากใจนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะเพื่อนๆเนาะกบก็ขอให้เพื่อนๆแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆสู้ๆไปด้วยกันกับกบนะคะ เพื่อนๆกบรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย รักเพื่อนๆทุกคนค่ะอู้ <laughs> ยัวเพื่อนๆ โอเคไปไปจริงแล้วนะ บ๊ายบายนะ